ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับบรรยากาศค่อนข้างสบายๆนะครับ และหลายคนคงรู้แล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร ใช่แล้วครับ วันนี้ผมจะมาจัด สิบ อันดับครับ อาวุธที่เคยเทพนะครับในสมัยก่อน และจะมีอาวุธอะไรที่เพื่อนๆคิดเอาไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์ Fanpage ผมด้วยนะครับ และต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่า สิบ อันดับนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ อาจจะมีอันดับไหนที่ไม่ค่อยถูกใจเพื่อนๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ อันดับที่ สิบ ครับ ได้แก่ปืน Gold Duo Brutal ครับสำหรับอันดับที่ สิบ ครับก็คงหนีไม่พ้นลูกซองตัวนี้นะครับ เป็นลูกซองคู่ทองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช่กระบอกแรกของเซิร์ฟหรือเปล่านะครับ แต่จัดว่าเป็นปืนเทพอีกปืนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เพราะด้วยความที่มันยิงมัมมี่กระเด็นไกลมากนะครับ บวกกับ damage ของมันที่แรงมากๆครับทำให้มัมมี่กับคนในสมัยนั้นครับถึงกับต้องหันหน้าหนีครับ และอีกอย่างครับซองตัวนี้ครับค่อนข้างย้อมแมวบ่อยมากครับในสมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกซองสตาร์โซครับหรือที่เรารู้จักกันในภาษาไทยก็คือซองขาวดำนั่นแหละครับ ลูกซองตัวนี้นะครับได้จากการเติมโปรโมชั่นเท่าไหร่นี่แหละครับ แต่เป็นโปรโมชั่นเติมเงินครับในสมัยก่อน ผมจำได้นะครับเพราะว่าโปรโมชั่นนี้ผมเติมอยู่ หรือจะเป็นลูกซอง Secret พิเศษครับในนามภาษาไทยครับเราก็รู้จักในนามของซองม่วงนั่นเองครับซองตัวนี้ครับก็เป็นลูกซอง จี พี ครับที่ขายมาเนิ่นนานมากนะครับสมัยก่อนคนอาจจะเล่นเยอะกว่าซองทองด้วยซ้ำครับเพราะมันหาซื้อง่ายไงครับแล้วก็เป็นอีกปืนหนึ่งครับที่มันมีกระเด็นเหมือนกันนะอาจจะมีซองอีกหลายลายครับที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างมาในคลิปนี้นะครับแต่ลูกซองเทพตัวนี้ครับ ณ ปัจจุบันก็ยังมีการย้อมแมวอยู่เรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธเทพในสมัยก่อน ที่ปัจจุบันก็ยังมีการอัปเดตย้อมแมวมาใหม่เรื่อยๆครับ ก็เนื่องจากมีคนเรียกร้องมาเยอะนะครับสำหรับลูกซองทอง ผมก็เลยจัดมาไว้อันดับสิบเลยครับ จะได้เห็นก่อนเพื่อนเลยครับ งั้นเราไปดูอาวุธสุดโหดในอันดับเก้ากันครับ อันดับที่เก้าครับ J Duo Hero ครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของคิดคู่นั่นเองครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าครับ ผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะ คุณก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าปืนนี้มันโกงยังไงนะครับ และมันเท่ขนาดไหนนะครับในสมัยก่อน ด้วยความที่คิดตัวนี้นะครับ มันเป็นอาวุธแปดดาวกระบอกแรกของเกม XSHOT ครับ และบวกกับท่าสับปืน ท่าเปลี่ยนกระสุนที่โคตรจะเท่ทำให้คิดนี้ครับในสมัยก่อนใครมีนี่ถือว่าโคตรเทพ ด้วยความที่ damage ในสมัยนั้นนี่มันถือว่าโคตรแรงมากเลยนะครับ และมันค่อนข้างใช้งานได้อย่างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นยิง ghost ยิงมัมมี่ หรือจะเป็นยิงคนครับ ปืนกระบอกนี้ก็ค่อนข้างทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ จึงทำให้ปืนกระบอกนี้ครับมาอยู่ในอันดับที่เก้าของเรานั่นเองครับ
I am the God, I am the God, I am the God. Bitch, I'm the Bitch, I'm the God, bitch, I'm the God, bitch, I'm the God. I am the I am the God.
ใส่นานไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ แปด กันต่อเลยครับ อันดับที่ แปด ได้แก่ Broadsword ครับ ผมจะเรียกมีดนี้ว่ามีดกระบี่แล้วกันนะครับ ในสมัยก่อนที่ยังไม่มีมีดทองครับ มีดตัวนี้ครับก็ถือเป็นมีดอีกมีดหนึ่งครับที่คนเขาใช้เล่นกันบ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Ghost หรือจะเป็นโหมดลบดาบครับ ค่อนข้างพบเจอได้บ่อยครั้งครับ และที่ผมบอกว่าเป็นอาวุธเทพก็เพราะมันแรงมากครับในสมัยนั้น XSHOT ในสมัยนั้นครับค่อนข้างจะเจอมีดน้อยมากครับที่คลิกขวาฟันแล้วตายครับ เพราะในสมัยนั้นครับก็มีค้อน มีอิฐ มีขวดเบียร์ มีมีดไม้จิ้มฟันนะครับ ซึ่งแต่ละมีดที่ผมกล่าวมาทั้งหมด ก็คลิกขวาฟันไม่ตายนะครับ ยกเว้นมีดตัวนี้ครับ มันจึงทำให้มีดตัวนี้ได้รับความนิยม และเป็นอาวุธเทพในสมัยก่อนครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ อี เอ็กซ์ Complete World ครับ ชื่อเสียงเรียงนามครับของปืนกระบอกนี้ก็ค่อนข้างรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกซอง อี เอ็กซ์ กระบอกนี้นะครับ มันเป็นปืนที่อยู่ในช่วงยุคกลางอะครับ ผมก็เลยเอามาใส่ในคลิปนี้นะ คือจะเป็นปืนเก่าก็ไม่เก่า เป็นปืนใหม่ก็ไม่ใหม่ครับ เข้าสู่เรื่องของปืนครับ ปืนนี้ครับแต่ก่อนใครมีนี่ถือว่าโคตรเทพ ในสายตาเด็กคือปืนนี้มันเท่มากๆครับ รวมถึงตัวผมในสมัยนั้นด้วยครับ เป็นปืนที่เอามายิงคนก็ดีครับ ยิงมัมมี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับ ส่วนฟาร์ม เอ ไอ นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างฟาร์มได้ยอดเยี่ยมครับในสมัยนั้น และถ้าผมจำไม่ผิดครับ ปืนนี้น่าจะเป็นปืนลูกซองแปดดาวกระบอกแรกครับ ปืนนี้น่าจะเข้ามาพร้อมกับประตู พี สาม ครับ ด้วยความที่มันค่อนข้างทำประโยชน์ได้หลายด้านครับ ผมเลยจัดมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูอันดับที่ หก กันต่อเลยครับ อันดับที่ หก World Hunter ครับ ปืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนกระบอกแรกที่เติม หกพัน หรือเปล่านะครับ ที่มันจะได้ถาวรนะครับ แต่ในสมัยก่อนครับ การครอบครองปืนนี้ถือว่าเป็นไปได้ยากมากครับ เพราะมันต้องเติม หกพัน นะครับ หรือมันก็ต้องรอโปรโมชั่นหน้าเว็บมาครับ ซึ่งโปรโมชั่นหน้าเว็บส่วนใหญ่ก็เติมพันหนึ่งตลอดนะครับ ปืนนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่ความแรงและก็ทะลุครับ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นเก่าครับ คุณจะต้องรู้อย่างแน่นอนครับ ว่าปืนนี้ใช้ในการลงเฟียตำนาน มันยิงบอสมังกรแรงมากนะครับ น่าจะแรงกว่าบาเลตด้วยซ้ำครับ หรือถ้ามันแรงน้อยกว่าบาเลตมันก็ยังมีจุดเด่นตรงที่มันสลับปืนไวกว่าบาเลตนั่นเองครับ ในสมัยก่อนคนเลยนิยมเอาไปเล่นโหมดเฟียตำนานนะครับ หรือจะเป็นโหมด Ghost โหมดวางบอม อะไรทำนองนี้ครับ อันดับที่ ห้า ครับ เคโรโร Water Gun ครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ว่าปืนนี้มันไม่ได้มีความร้ายแรงทาง damage อะไรมากมายเลยครับ แต่ปืนนี้ครับมันเกิดขึ้นมาเพื่อปั่นมัมมี่โดยเฉพาะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับ ที่ผมพูดว่าในสมัยก่อนปืนไหนกระสุนเยอะมันก็จะยิ่งฮิตนะครับ ซึ่งแน่นอนครับปืนนี้มันฮิตมากครับในสมัยก่อน มันเป็นปืนที่เกิดมาเพื่อใช้กับด่านมัมมี่โดยเฉพาะเลยครับ ถึง damage มันจะน้อยครับ แต่ว่ามันสามารถยิงต้านมัมมี่ได้ดีมากเลยนะครับ ตั้งห้าร้อยนัดนะครับ ในสมัยนั้นคือกระสุนมันเยอะกว่าสามร้อยนัดนะครับ และด้วยความที่มันเป็นปืนที่วิ่งไวครับ ถ้าเป็นร้อยนัดธรรมดาเนี่ยมันก็จะวิ่งช้าใช่ไหม หรือจะเป็นสามร้อยนัดนี่ก็คืออืดเลยนะครับ แต่ปืนนี้ครับ นอกจากกระสุนเยอะแล้วยังวิ่งไวครับ จึงทำให้ปืนนี้ครับค่อนข้างปั่นประสาทมัมมี่ได้ดีมากๆครับในสมัยก่อน จัดว่าเป็นปืนเทพในโหมดมัมมี่เลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่สี่ครับ Shock Head ครับ หรือว่าเป็นระเบิดช็อคนั่นเองครับ มันจะเป็นอาวุธปาเหมือนดาวกระจายเหมือนโป่งน้ำอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งในสมัยก่อนครับ มันเป็นอาวุธเทพที่แบบคนเราใช้กันทั่วเซิร์ฟเลยครับ เพราะว่าในสมัยก่อนครับ มันสามารถเล่นในโหมดรบแบบทั่วไปได้นะครับ ด้วยความที่มันเป็นอาวุธปาครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะปาเร็วสุดแล้วนะ น่าจะปาเร็วกว่าโป่งน้ำเยอะเลยครับ แต่ปัจจุบันครับ มันจะเล่นได้เฉพาะในโหมดรบแบบพิเศษเท่านั้นนะครับ จึงทำให้อาวุธเทพชิ้นนี้ครับค่อยๆจางหายไปในเกม XSHOT ครับ ถ้าใครทันตอนที่ช็อครุ่งเรืองนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อันดับที่สามครับ Love Bazooka ครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของบอมหัวใจนั่นเองครับในสมัยที่บอมหมูยังไม่มีนะครับบอมนี้ก็ถือเป็นอีกบอมหนึ่งครับที่ค่อนข้างรัศมีกว้างพอสมควรนะครับในสมัยนั้นนะนะเปลี่ยนกระสุนไวครับและที่สำคัญที่สุดครับคือกระสุนให้มาเยอะมากนะครับถือว่าเป็นบอมอีกตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับและเป็นบอมที่เทพมากนะครับในสมัยก่อนแต่ส่วนใหญ่ผมก็เห็นคนเอามายิงกันนะไม่ค่อยเอามายิงมัมมี่ครับเพราะสมัยก่อนเขานิยมเล่นนะเปิดบอมอะครับให้เล่นบอมได้อะไรประมาณเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นโหมด team death นะครับตายแล้วเกิดแล้วก็เอาบอมมายิงกันอะไรประมาณนี้มากกว่าครับเอาเป็นว่าถ้าใครเคยเล่นบอมนี้นะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันดับที่สองครับ Daybreak Duo ครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของบอมติดมือนั่นเองครับถ้าคุณนึกภาพไม่ออกของความเกรียนของบอมนี้ครับให้คุณลองนึกภาพถึงบอมรัวครับยิงมัมมี่ทีนี่ไม่ได้เดินแน่นอนครับและบอมนี้นะครับสตาร์ทราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน จี พี นะครับซึ่งถ้าเราจะซื้อได้เนี่ยเราต้องเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับและมัมมี่สมัยก่อนนี่ไม่มี F ด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอบอมนี้เข้าไปนี่คือมีหัวร้อนแน่นอนครับ และแล้วครับเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งสักทีครับ อันดับที่หนึ่งครับ Silver เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของซองเงินนั่นเองครับหรือจะเป็นซองลายครับแล้วแต่เพื่อนๆเรียกนะครับผมไม่ fix นะครับว่าจะเรียกว่าอะไรผมคิดว่าน่าจะเป็นซองตัวเดียวครับที่ยิงมัมมี่ได้กระเด็นไกลที่สุดเลยนะครับในสมัยก่อนน่าจะไกลกว่าซองคู่อีกนะครับซึ่งปัจจุบันเขาเอามาขายเป็น เอส พี นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันขายเป็น จี พี นะสำหรับลูกซองตัวนี้ครับใครที่อยากเล่นลูกซองตัวนี้นะครับก็ลองซื้อไปเล่นในโหมดมัมมี่คลาสสิกได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆถูกใจหรือว่าพอใจคลิปนี้อะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ